สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องแจ้งข่าวสารสาระน่ารู้ที่นำข่าวสารดีๆ สาระอัปเดตทันเหตุการณ์บ้านเมือง เอามาฝากพ่อแม่พี่น้องกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้จะมีข่าวสารสาระน่ารู้อะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปฟังกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังนะคะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้และเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยค่ะ คณะรัฐมนตรีเคาะเยียวยาน้ำท่วมวงเงิน 7,000 ล้านบาท คลังเตรียมงบ พร้อมให้มหาดไทยเร่งจ่ายถึงประชาชน เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่า ในการประชุมคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติมาตรการเยียวยาประชาชนที่โดนผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วม วงเงินรวม 7,000 ล้านบาท โดยใช้งบประมาณกลางฉุกเฉินออกมาดูแลประชาชน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเนื่องจากช่วงที่ประสบปัญหาน้ำท่วมนั้น ส่งผลให้ประชาชนเสียโอกาสในการประกอบอาชีพ นายสันติกล่าวว่าสำหรับการเยียวยานั้นกระทรวงมหาดไทยจะเป็นผู้ดูแล และกระทรวงการคลังจะเร่งรัดติดตามในด้านงบประมาณ เพื่อให้เม็ดเงินไปถึงประชาชนที่ได้รับผลกระทบรวดเร็วที่สุด แบ่งเป็น ประชาชนที่โดนน้ำท่วมระยะเวลา 1 เดือนจะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทต่อครัวเรือน ส่วนประชาชนที่โดนน้ำท่วม 2 เดือนจะได้รับเงินเยียวยา 6,000 บาทต่อครัวเรือน และที่โดนน้ำท่วมนาน 3 เดือนจะได้รับเงินเยียวยา 7,000 บาทต่อครัวเรือน ทั้งนี้กระทรวงมหาดไทยจะต้องรายงานมายังกระทรวงการคลังว่ามีจำนวนครัวเรือนที่ได้รับความเดือดร้อนจำนวนเท่าใด ซึ่งเข้าใจว่าจะได้รับข้อมูลเร็วๆนี้ การจ่ายเงินเยียวยาในครั้งนี้เป็นไปตามคำสั่งการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี ในฐานะที่กำกับดูแลกระทรวงมหาดไทย ซึ่งจะเป็นการเพิ่มกำลังใจให้กับประชาชนจากภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้น ซึ่งการจ่ายเงินดูแลดังกล่าวจะเป็นคนละส่วนกันกับการดูแลค่าเสียหายของครัวเรือน นายสันติกล่าว ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากเว็บไซต์มติชน ทั้งนี้ ทางช่อง ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับฟังและเป็นกำลังใจให้ทางแอดมิน และอย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ